กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ Saint Seiya เวอร์ชั่นภาษาอังกฤษมาแล้วเข้าแล้วนะฮะก็ต้องเปลี่ยนภาษาก่อนนะถึงจะเข้านะครับผมเนาะก่อนจะไปดูก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะไม่ว่าเป็นเกมและโทไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะฮะมาดูที่ร้านเราได้ว่าร้านเราเติมเกมอะไรบ้างก็นี่เลยครับผม www.otopup.com line @Facebook เว็บไซต์ตามนี้ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะแล้วก็ฝากแพ็คของ Sword of Cavalier ด้วยนะครับผมใครเล่นอยู่ยิ่งเติมยิ่งเก่งนะฮะอีกหลายๆเกมไม่ว่าจะเป็นจากวันนล็อก Summer War ทุกเวอร์ชันนะฮะ Cabal Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะฟีฟ่านะฮะ แล้วก็เยอะแยะมากมายนะฮะ Wuthering Waves นะฮะใครยังเล่นอยู่ก็เติมกับเราได้เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up นะครับผม นี่ อ่ะมาดูเลยครับเปลี่ยนภาษายังไงนะครับผม ทุกอย่างโหลดเหมือนเดิมนะฮะ ID เก่าหายไปแล้ว <laughs> กดตรงนี้ครับอันที่ขวามืออันที่3นะฮะ แล้วก็เลือก ตรงกลางตรงนี้นะฮะแล้วก็เลือกอังกฤษนะฮะ กดตกลง ทีนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะฮะ อ้าวเข้าไม่ได้วะ เห็นไหมทุกอย่างก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วฮะ ซึ่งตอนนั้นผม stream อยู่นะคนก็บอกว่ารอภาษาอังกฤษเนี่ยอะไรเงี้ยนี่มาแล้วนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใน stream ได้เลยนะผมเนาะ น่าเล่นมากพอมีภาษานี้แล้วไม่ต้องแปลเสียเวลาแล้วครับผม โอ้ตอนนั้นแปลซะเหนื่อยเลย ID หายกำลังดีเลย <laughs> เนี่ย ไม่รู้โค้ดเก่าใส่ได้ไหมนะผม ผมทิ้งไว้โค้ดเก่าอ่ะ เดี๋ยวค่อยใส่โค้ดนะให้ดูเผื่อบางคนไม่เคยเห็น gameplay นะเนี่ยผมจบ ประมาณด่าน1-6-7มันก็เลิกสอนแล้วก็ เปลี่ยนภาษาได้ครับ บอกเลยว่าเวอร์ชันนี้ภาพสวยมากเนี่ย แล้วไม่ lag เหมือนตอนแรกด้วยนะ ตอนแรกมัน lag มากเลยนะ นี่พอเป็นภาษาอังกฤษ ไม่ lag เลย นี่ฮะ ก็เป็นแนว idle เก็บเวลนะครับผมภาพสวยนะฮะ ก็ตอนนั้นผมได้ตัวอะไรบ้างว่าจำไม่ได้ <laughs> แต่ที่รู้ตัวแจกเก่งกับทุกตัวเลย แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าแจกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะลองดู นี่ใครยังไม่เคยเห็น gameplay ประมาณนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยว เราจะลองใส่โค้ดที่ จดไว้คราวนั้นนะ Steam เก่าผม ชื่ออะไรวะ ตั้งชื่อว่าอันนี้แหละเดี๋ยวต้องไปหาดูครับผม อ่ะลองใส่ดู จบแล้วเหรอ นี่เนี่ยอันนี้ครับผม มันจะแจกตัวนี้แหละเก่งเลยแหละ ชิริวนะฮะ อ่ะ ลองใส่ดูครับใส่ได้ป่ะ จำได้แค่ไม่กี่คนอ่ะ เข้าไหมมันบอกว่าเข้านะ มันไปอยู่ไหนวะ <laughs> เฮ้ย ผมใส่ไปเมื่อกี้มันไม่เข้าวะ เมื่อกี้มันก็เขียนว่าอะไรวะเด้งขึ้นให้ โค้ดแฮช ใช้ไปแล้วเหรอ โคตรสวยนะ ใครมีโค้ดก็เอามาวางบอกใต้คลิปหน่อยนะ <laughs> เฮ้ย ทำไมมันไม่เข้าจดหมายอ่ะ นี่ ใส่ได้แค่โค้ดนี้เวรกรรมเนี่ย อ๋อถ้าใส่ได้มันจะเด้งขึ้นเลยครับผม ชิบหายแล้ว <laughs> เพจเกมมันอะไรวะเห็นแวบๆเมื่อกี้ ผมไม่กล้ากดลิงก์เลยเดี๋ยวนี้ <laughs> เสียว ได้แค่นี้เลยครับ ถ้าใครจะรีก็รีตรงนี้แหละนะฮะ ถ้าไม่รีมันก็เปิดโอ้ใบกระชามันแจกเยอะนะผม ทำตาม quest นี้ให้หมดนะฮะ แจกอยู่พอสมควร เดี๋ยวดูก่อนนะฮะมีอะไรแจกไหม อันนี้เลือกฮีโร่ได้นะฮะ อันนี้ดาว นี่ฟรีหนึ่งดาวแล้วก็ใส่ไปเลยโบ๊ะ อันนี้ล่ะ อันนี้ฟรีครับรับได้นะอันนี้ สนุกผมเคย stream มาแล้วตอนภาษาจีนนะ คนไม่เล่นกับผมเพราะว่า เป็นภาษาจีนเราภาษาอังกฤษ แต่เนี้ยเวอร์ชันภาษาอังกฤษมาแล้วนี่ก็สุดยอดเลยนะฮะ อันนี้ก็ช่วงแรกหาอะไรนะฮะ แจกอะไรให้เรานะ โอ้โหได้ตัวนี้เลย <laughs> ไม่เคยใช้นะ แต่เคยแปลอยู่ ของแท้ต้อง4 skill นะนอกนั้นเป็นของปลอมเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเอานะอันนี้ รางวัลออนไลน์นะครับผม โอ้โหเฮ้ย เอาแล้วครับ ลอง summon ที่มีเท่าที่มีอยู่นะฮะ ออกไหมเอ้ยออกครับผม นี่ อย่าบอกนะเป็นตัวแจกอ่ะนี่ไง10 ครั้งแรกเป็นตัวแจกครับผมใช่ใช่ เฮ้ยแต่มันพ่วงตัวนี้มาให้ผมมาด้วยนะฮะ ไอ้นี่ผมเคยใช้อยู่แวบๆนี่ว่า ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าไอ้ตัวแจกนี่ครับเก่งแต่มัน คนไหนเล่นไปนะฮะน้องๆเพื่อนๆคนไหนเล่นก็ ปั้นมันเลยนะเดี๋ยวมันจะแจกตามด่านให้นะครับ ให้อัพเนี่ยแจกตามด่านให้อัพเลยนะฮะ ได้มา2ตัว <laughs> อันนี้ตู้ธรรมดานะ อันนี้ตู้หัวใจ อันนี้ตู้ธาตุนะฮะ ไป ได้แค่นี้ก็ลุย วันพีชไอดีหายกันเป็นแถวใครไม่ผูกบัญชีนะระวัง ไอตัวนี้ผม จำโคดธาตุหรือเปล่าวะ จำไม่ค่อยได้ตัวนี้ ต้องแปลใหม่ <laughs> เนี่ยแต่ตัวนี้แม่งเก่งนะ เนี่ยประมาณนี้เลยครับเนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไม่อยากพลาดเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องไว้ด้วยนะฮะ เวลาลงคลิปนะฮะ ท่านก็ได้รับแจ้งเตือนเกมใหม่มาแล้วนะเอามาเล่นกัน ดูเดี๋ยวนี้แม่งฆ่าตายหมดอะ เฮ้ย ทำไมกดคูณ2ยังไม่ได้วะ เอ๊ะประมาณนี้เนี่ย อ๋อนี่มัน skip ข้ามดีกว่ายังไม่ได้ครับ เดี๋ยวเล่นสักพักเนื้อมันจะมีปิด cutscene อยู่มั้ง เนี่ยมันจะไม่มีหน้าคน เดี๋ยวจะมีให้ปิดอยู่มั้งนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ให้นี้ <laughs> อีกตัวหนึ่งผมยังไม่ได้ออกท่าเลยนะ นี่ที่ได้มาอีกตัวก็ไม่ค่อยเก่งหรอกอันนี้ตัวเก่งแต่ว่าหาตัวซ้ำไว้นะครับผมประมาณนั้น นี่ก็เป็นบัฟด้วยนะฮะ ท่าเดียวกันอะไรเงี้ย โค้ดก็ใช้ได้2โค้ดเนาะประมาณนี้ ก็ประมาณนี้เอาไปเล่นกันนะยังไงก็เกมภาพสวยนะห้ามพลาดนะเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม